คุณหมอครับ แมวกินปลาทูได้ไหมครับ
โอเคครับ น้องแมวเนี่ยสามารถกินปลาทูได้ไหมเป็นคำถามที่หลายคนถามมาเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วถามว่ากินได้ไหมกินได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวปลาทูทอดปลาทูต้มปลาทูปรุงรสนะครับ ของบางอย่างเนี่ยถูกปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล เกลือต่างๆนะครับ มันมีผลต่อสุขภาพแมว ปัจจุบันเนี่ยเรามีอาหารคุณภาพดีมากมายในท้องตลาดนะครับ สามารถคำนวณแคลอรี่ได้ น้องแมวหนักเท่าไหร่กินเท่าไหร่นะครับ เราควบคุมสุขภาพได้อย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอาหารที่ดีมีคุณภาพแล้วทำไมต้องให้อาหารที่เป็นปลาทูนะครับ ซึ่งมีความเสี่ยงต่อสุขภาพต่อน้องแมวนะครับ การอุจจาระก็อาจจะไม่ดีนะครับ การได้รับสารอาหารก็ไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ผมแนะนำเลี่ยงดีกว่าครับ
เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะครับ เรื่องของปลาทูเนี่ยมาให้อาหารที่มีประโยชน์อย่างลาล่าสูตร Urinary Care สูตรป้องกันทางเดินปัสสาวะส่วนล่างกันดีกว่า อุดมไปด้วยคุณประโยชน์เพียบเลย รับรองว่าน้องแมวคุณจะสุขภาพดีแน่นอน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม subscribe คอมเมนต์แชร์และกดไลค์ให้กับลาล่าแคทคลับของเราด้วยนะครับ